ยิ่งกินยิ่งผอมเนี่ยเดี๋ยวนี้แม่กินน้ำหนักแม่ลดไป6 กิโลเพราะอะไรเดือนหนึ่งนะแม่ไม่ได้อดอาหารเลยแล้วก็สลิมดิ้งของแม่เนี่ยมันจะไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีแป้งของเราเป็นหัวเชื้อเลยนะ ของเราเป็นหัวเชื้อเลยคุณผู้ชมเนี่ย ตอนเช้าแม่ชง5 ซอง เนี่ยแล้วก็มันละลายไงเพราะว่าถ่ายทำรายการแล้วแม่ก็มาใส่น้ำแข็งกินอย่างเงี้ยอร่อยมาก มึงหยิบข้าวผิดแตกไม่ได้เหรอแม่อร่อย ข้าวแตกๆยกไปนู่นก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ใส่ถุงไปแช่ตู้เย็นข้าวทิ้งเลยแตกไม่ได้นะข้าว ให้มันหุงไง มันโง่ไง มันไปเอาข้าวที่เราพอมาให้ข้าวดีๆมันไม่หุง เอาข้าวแตกๆที่เขาให้มา โง่ลูกน้องฉันโง่ ใช้แล้วเครียด กุญแจมา มันโง่ใช้งานมันแล้วเครียด กุญแจ กุญแจ ไอ้กรรไกร เอาแก้วมาเป็นสลิมนิ้งเลมอนเบอร์รี่ตัวนี้นะคะ ซองหนึ่งอุ้ยคุยลันโอ้ยคุยเย็ดแม่ เย็ดแม่นี่ ตกหมดเลย หยิบไม่ดูไงว่ามันตัดซองแล้วไง เดี๋ยวให้ต้นมาเช็ด หยิบไม่ดูไง ว่ามันตัดซองแล้วไง หงุดหงิดใช้มันแล้วหงุดหงิดคุย น้องมันโง่ไง ข้าวมีเยอะแยะไอ้สัตว์ ไม่หยิบไปหยิบข้าวที่รปภมาให้ข้าวหักหัก สัตว์ข้าวที่แบบเขาให้หมูกินเนี่ยไอ้ควายเนี่ย แดกไม่ได้เลยโมโหหงุดหงิดโค่นตาย พ่อตายสัตว์ หงุดหงิด นี่หงุดหงิดจริงๆอ่ะเจอลูกน้องโง่ๆอย่างนี้ไอ้สัตว์ หงุดหงิด เอาลงไปให้หลานฉันกินแล้วเดี๋ยวจะขึ้นมาหาฉัน มาช่วยฉันก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บไงเอาก๋วยเตี๋ยวลงไปก่อนเดี๋ยวมันอืดไงลูกรักเต้าหู้นั้นลงไปด้วยลูกรัก ร้อนก็ไปเอาจานมาลองสิลูกรัก